เมื่ออาจารย์ลิงถามหลวงปู่ศิลาว่า หลวงปู่ครับ วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ทำไมคนเอาไปใช้ไปห้อยเขาบอกว่าดี มีประสบการณ์ต่างๆนานา หลวงปู่ทำอย่างไรสอนได้ไหมครับ หลวงปู่ศิลาข่ายก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งออกจากปาก แล้วยื่นให้ดู แล้วก็พูดว่า ก้อนหินก็ศักดิ์สิทธิ์ได้ อันนี้มีเทวดารักษาอยู่ เห็นพระพุทธรูปไหม พระพุทธเจ้านิพพานไปนานแล้ว แต่ทำไมพระพุทธรูปยังศักดิ์สิทธิ์ คนไปกราบไหว้ได้สมประสงค์ เพราะคุณของพระพุทธเจ้าไง เทพเทวดาอารักษ์ต่างๆ เป็นแสนแสนล้านล้าน ท่านเห็นคุณของพระพุทธเจ้า ต่างพากันมาอารักษ์พระพุทธรูป เวลาคนไปขออะไร เทวดาก็สนองต่ออานิสงส์ผลบุญของคนนั้นๆ เหมือนขอเงินพ่อแม่ ขึ้นอยู่กับว่า พ่อแม่จะให้หรือไม่ สิ่งที่ขอสมเหตุสมผลหรือไม่ ทำความดีอะไรมาบ้าง ถึงมาขอสิ่งนี้ ขออะไรไม่ดี พ่อแม่ก็ไม่ให้ แต่สิ่งที่พ่อแม่มีให้ตลอดก็คือ คุ้มครองลูก วัตถุมงคลก็เช่นกัน เราก็ขอให้เทพเทวดาให้ท่านมาคุ้มครอง หากแม้นภพนี้ภพหน้าเราถึงนิพพานไปแล้ว เราก็ตามรักษาใครไม่ได้แล้ว มีแต่เทวดาเท่านั้นที่ท่านจะทำหน้าที่แทนต่อไป ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย 30-40 องค์ ท่านก็ช่วยกันอธิษฐานดังนี้ เทพเทวดาเป็นแสนเป็นล้านโกฏก็จะสนองต่อคำอธิษฐานของเหล่าครูบาอาจารย์ เมื่อครั้งเห็นท่านจารย์ตะกรุดเขียนยันแบบวนๆ ไม่มีอักขระใดๆ เหมือนเขียนเล่นๆ แต่ขณะนั้นท่านได้ใช้พลังอธิษฐานจิตของท่านอยู่ ท่านบริกรรมไปพร้อมจานตะกรุดไป หลวงปู่สอนครั้งนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เป็นคำสอนที่เรียบง่าย เข้าถึงได้ง่าย แต่ทำได้ยาก เพราะบุญบารมีของผู้อธิษฐานจิตนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สาธุ สาธุ สาธุครับ